รถคู่ชิงชนะเลิศ
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน
คูโบต้าพันแกร่ง สนาม
พามาดูการแข่งขันคูโบต้าพันแกร่งนะครับของ
ตำบลท่าคอ ได้แก่
เจริญชัยนะครับ การแข่งขันชิงที่1นะครับเรามาลุ้นกันว่าฝั่งเหลืองหรือฝั่งเขียวนะครับ
วัยรุ่น บ้านเขิน พบกับ
บักกี้เลิน
บักกี้เหลิน
<laughs> โอ้ชื่อได้นะ
ขอเชิญท่านติดตามรับชม
แต่เรามาลุ้นกันนะครับผม
ได้ ณ บัดนี้
ว่าใครจะได้นะ
ลูกทุ่งพันข้าวเหนียวให้เสียงภาษาไทย ให้เสียงภาษาไทยโดย พันลบ
เพื่อนๆเลือกคันไหนครับเพื่อนๆเลือกคันไหน
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ
ผมขอเชียร์บักกี้เลินนะครับ
มาดูคู่ชิงชนะเลิศเที่ยวแรก
ไม่รู้จักกันนะครับผมแต่ว่าอยากเชียร์นะ
เอาแล้วเสียง
รู้สึกว่าชอบยังไงไม่รู้นะครับ
นี่คือคูโบต้าพันแกร่ง
มาดูกัน
กิจกรรมดีๆจากคูโบต้า
ไป
มาแล้วจ้า
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะผมว่า
เอาแล้วครับด้วยศักดิ์ด้วยสีด้วยบารมีเทียมของพี่น้องตำบลท่าขออำเภอเบญจลักษณ์ตอนนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเลยทีเดียวใช้คู่ชิงชนะเลิศมาดูซิว่าวัยรุ่นบ้านเกิดในนามแชมป์เขาไม่ผิดที่แล้วของอำเภอน้ำกี่วันนี้เจอใครไม่เจอเดินมาเจอกับบักกิเลนบักกิเลนขอสู้ตายถวายแหวนแทงความมั่นใจและเที่ยวนี้หัวชนฝาหน้าชนกระแพงต่างคนต่างไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมจะว่ายังไงบักกิเลนก็บอกว่าไม่ยอมมันก็เที่ยวนี้วัยรุ่นบ้านเกิดเที่ยวนี้ศักดิ์ศรีไม่ได้เป็นง่ายง่ายเพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ขอสู้ตายถวายแหวนเหมือนกันจ้า
ฝ่ายเหลืองกับสีเขียวนะครับตัวไหนจะชนะนะครับ โอ้มือสั่นเลยเพื่อน เอานะเอานะ เอาเสียจังหวะด้วยกันทั้งคู่นะครับ เสียจังหวะด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าบักกี้เหลินน่าจะนำนะบักกี้เหลินนะ เอานะ เอานะเอานะ โอ้
เอาละครับท่านผู้ชมแม่ถือว่า
เอา จับไปจับไป เอา
เพื่อจับ
รันแรกครับผมรันแรก
เที่ยวดูที่ว่าใครจะเข้าใต้ใบพัดเอาแล้วครับหันหัวไม่ใช่หันหัวเรือแม่เข้าที่
โอ้ ไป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 
บักกี้เลยบ้านเขิน บ้านเขินบักกี้เลยบ้านเขิน บ้านเขิน
บักกี้เหลินจริงๆนะครับผม
โอ้โห เอาแล้วครับ
เรามาดูรันที่2นะครับผม
ก็เกิดขึ้นได้แล้ว
แข่ง2 ใน 3นะครับใครชนะ2 ครั้ง ก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ สลับคู่นะครับต่อไป
เป็นการแข่งขันเที่ยวแรก
ในสนามไม่มีฟาวล์ไม่มีบวกเวลาเพิ่ม
นะครับมาฟังเวลานะครับ
ทีนี้มาดูในลู่สีเขียวบักกิเหลิน เวลาในสนามทำไปอยู่ที่1 นาที 14 วินาที ในสนามไม่มีฟาวล์ไม่มีบวกเวลาเพิ่ม
คิดว่าเหมือนจะได้แข่งรอบเหมือนจะได้แข่งรอบ 3นะครับ
ผลการแข่งขันชิงชนะเลิศรอบที่1เป็นฝั่งของ
เพราะว่า ยังไงล่ะจากที่ดูทางนี่
บักกิเหลินเอาชนะไปได้ด้วยเวลา1 นาที 14 วินาทีครับ
มันก็แล้วแต่ เกลียวคนขับด้วยนะครับผม แต่ว่าฝั่งโน้นนี่จะแคบกว่านิดนึงนะครับฝั่งเหลืองนะ
นั่นคือผลเวลานะครับ
ฝั่งเหลืองวงกลมที่ 2นะครับจะแคบกว่า
ของเที่ยวแรกของการชิงดำ
นะครับนิดนึงนะครับ
ชิงชนะเลิศ ลองมาดูเที่ยวที่สองกันบ้าง
สนามดีมีคุณภาพของพี่น้องจากตำบลท่าครอ
โอ้ลมนะครับเอาโทรศัพท์ถ่ายด้วยนะครับผม
ได้หรือไม่ หรือจะปล่อยให้วัยรุ่นบ้านเขินตีตื้นคืนมาแต้มต่อแต้ม
เอาโทรศัพท์ถ่ายด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีเสียงลมหรือเปล่านะครับ
เอาละครับมาดูเที่ยวนี้
ถ้ามีเสียงลมแล้วก็ภาพไม่ชัดอาจ
มันอยู่ที่ใจแล้วครับ
ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
ระหว่างคูโบต้าพันแกลงรถแรงไร้ขีดจำกัดของเจริญชัยของเรา
ติดเครื่องกันแล้วนะ เอานะ
เริ่มจะออกมาเลยครับอาจารย์ครับ
เอาละครับท่านผู้ชม
เอา
มาแล้วท่านผู้ชม
เอาแล้วครับใส่กันมาละพี่น้องได้รับกับแล้ววิ่งมาเลยที่ว่าเก่งเจอเก่งเห็นเจอเห็นใจฟัดใหญ่ใจสั่งมาเกินละเที่ยวนี้มาดูที่ว่าเที่ยวนี้วัยรุ่นไปเจอกับบอลกิเลนสมน้ำสมเนื้อสมศักดิ์สมศรีสมบารมีสนามดีมีคุณภาพของพี่น้องบ้านเราเลยว่าแล้วก็เกี่ยวแสงแสงสีออกมาแล้วจ้า
วงที่สองนะ บักเกลินเสียจังหวะนะครับวงที่สองนะครับ
ไหวลูกจะใส่เข้าไปคูกินตรงนี้ร้อนต่อร้อนกินแล้วเกียร์ผ่านต่อผ่านเบรกต่อเบรกครับไปแล้วตรงนี้นี่คือคูต้าตรงนี้กดเท่าไหร่ใส่เท่าไหร่ก็ไม่มีหยุดไม่มีหยุดไม่มีสะดุดนี่คือคูต้านะครับท่านผู้ชม เอาละครับต่างคนต่างลุ้นแล้วครับเรียกว่าท่านผู้ชมที่ก็เชียร์กันอยู่แม่นั่งไม่ติดเก้าอี้เลยทีเดียวลุกยืนขึ้นเฮอฮือฮาเอาแล้วดูซิว่าจะเปลี่ยนกันชนะเปลี่ยนกันแพ้หรือเปล่าหรือว่าจะเสมอกันไหมเอาแล้วเอาแล้วดูดีๆมีเหตุการณ์จอดรถแม่เสมอกันเทียบเดียวเอาแล้ว
บ้านเถินอีเหลินบ้านเถิน
โอ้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  เอาไม่ดึงนะครับ ไม่เอาธงนะครับผมถ้าสมมติว่าฝั่งสีเขียวนี่
พี่น้องทุกคนอย่านางลมมันเย็นค่ะลุกขึ้นค่ะ
ฟาวหนึ่งครั้งนี่มีสิทธิ์ชนะเลยนะครับ
โอ้โห จะเสียจังไหนล่ะบัดนี้เอาไปมาผู้ภาคขาดทุน
โอ้ไม่ดึงธงนะครับเมื่อกี้นะ
บาบาโอบาบาโอบาบาโอบา จะเคยเรียนลูกเสียชาวบ้านบ่
เฮ้ย โอ้โห เราก็มารอดูกันครับว่า ทีมไหนจะเป็นตัวแทนเข้าไปแข่งระดับประเทศ นะครับ
ชนะนะครับผมชนะที่หนึ่งของรายการนี้นะครับผม
พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ากล้วยตายบ่กินหญ้าหมาตายบ่เห่าเต่าตายบ่ดินแต่เป็นบ่องทอไหหน้า
จะได้เข้าไปชิง แชมป์ คูโบต้า
วาสนาเฮานี่มันสิดีคนละเทือความสูงต่ำต่ำเตี้ยดวงมันขึ้นบ่คือกัน
ระดับประเทศนะครับผมถ้าเข้าที่หนึ่งนะครับจะได้โอกาสได้ไปแข่งอยู่ ชลบุรีนะครับ
เวลาขึ้นอย่าหลงเวลาลง
จะได้ไปแข่ง
อย่าทอสละพี่น้อง
เพื่อหา มือขับคูโบต้าพันแกร่งนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูผลการแข่งขันนะครับชิงที่ 1 รอบที่2 กัน
จะได้ไปชิงระดับประเทศเลยนะครับผม ถ้าใครได้ที่หนึ่งนะ
นะครับ เริ่มกันที่บักกิเหลินนะครับที่ชนะในรอบแรกไป โดยรอบนี้ย้ายมาอยู่ในลู่สีเหลือง เวลาในสนามทำไปอยู่ที่1นาที11วินาที ในสนามไม่มีฟาวล์ไม่มีบวกเวลาเพิ่ม ทีนี้มาดูวัยรุ่นบ้านเขินลู่สีเขียว เวลาในสนามทำไปอยู่ที่1 นาที 10 วินาที ในสนาม ไม่มีฟาวล์ไม่มีบวกเวลาเพิ่ม ผลการแข่งขันในรอบที่2เป็นฝั่งของ วัยรุ่นบ้านเขินเอาชนะไปได้ด้วยเวลา1 นาที 10 วินาทีครับ เดี๋ยวรอบนี้นะครับรอบนี้ให้นักแข่งนะครับโยนเหรียญได้เลยนะครับและเลือกฝั่งได้เลยนะครับ
หัวส้มนะครับ ใช้การเป่ายิงฉุบนะครับเพื่อเลือกรันนะ
ว่าใครจะได้อยู่ฝั่งไหนนั่นเอง
ถ้าได้เลือกฝั่งเขียวนี่ผมว่าฝั่งเขียวมีสิทธิ์นะครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนะครับผู้ที่ชนะเลิศของสนามนี้นะครับจะเข้าไปชิงแชมป์ระดับประเทศกัน
รันเขียวจะมีสิทธิ์เข้าเยอะกว่า ฝั่งเหลืองนะครับเพราะว่า ฝั่งเขียวการ
นะครับจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนที่คูโบต้าฟาร์ม
ตีโค้งนะครับ จะได้เยอะกว่านะครับ
ชิงเงินรางวัลมูลค่า 200,000 บาทพร้อมถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า
นั่นไง
นักกีฬาพร้อม ท่านผู้ชมพร้อม
ใครได้ที่หนึ่งนะครับผมได้ไปชิง
นักพากย์ไม่พร้อมเพราะว่าไม่ค่อยสิเป็นลม
ระดับประเทศนะครับผม
เอาแล้วครับ
โอ้ยมือสั่นเพื่อน
วัยรุ่นบ้านเขินนะครับประจำที่ลู่สีเขียวครับขอเสียงปรบมือให้วัยรุ่นบ้านเขินหน่อย
เอา
แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับบักกี้เหลินในลู่สีเหลืองหน่อยครับ
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ มาแล้วจ้าไปถึงสวงเมื่อเห็นน้องควงคนอื่น
อ๋อ บักเจริญนำนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าจะเสียเปรียบในวงกลมช่องที่2 นะครับ
แสนละทมคงคืนนอนกลางคืนละน้ำไหลออกตานอนกลางคืนละน้ำไหลออก
อยู่ที่ฝีมือของคนขับแล้วนะครับ ว่าจะ
เอาละไว้เอาละครับพี่น้องครับชิงที่หนึ่งแล้วว่าผีเสร็จแล้วพี่น้องชิงแล้วพี่ก็ถือว่าชิงชนะเลิศชิง
ขับหลายรอบนะครับอาจจะเข้าเกมก็ได้นะอาจจะไม่เสียจังหวะก็ได้นะครับ
5 รางวัล
มานะผมลูกที่ 2 วงกลมที่ 2นะครับดูว่าต้องถอยหรือเปล่า
5,000บาทตอนนี้มันจะก็บอกกินเลยเจอกับวัยรุ่นบ้านเกิด แบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวทีเดียวคู่กีสูสีดูดิจะไหลจะได้ออกอย่างบอกไม่ได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่เลยจ้า
ต้องถอยหรือเปล่าไม่ต้องเอ้ย จะได้ใช่ได้ใช่ได้ เอานะ เอาบักเจริญบักเจริญเอา อุ้ย เอาสูสีสูสีสูสี เอาสูสี เอาบักเจริญ
เงิน 5,000 บาทเอาละครับใครจะเป็น
บักเจริญไม่รุ่นมันเขินเอา เอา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 
ระดับประเทศแบบที่คูโบต้าฟาร์มเอาแล้ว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 ครับอี
เอา เอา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  โอ้ บักเจริญนะครับ
นี่ครับเขาบอกว่ามันอยู่ที่ อ้าวเก่งเจอเก่งเฮงเจอเฮงใหญ่ฟัดใหญ่
เข้าจริงๆนะผมโอ้ดีใจด้วยนะครับ
พี่น้องแขกผู้เกียรติที่เคารพรักอย่างสูงครับใครจะแพ้ใครจะชนะ
โอ้ เมื่อกี้นี่โชคดีมากรันที่2ไม่เสียจังหวะนะครับผม
ถือว่าเป็นน้ำใจของ แกของเจริญชัย
โอ้ดีใจด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วย
โอ้ สุดยอดครับสุดยอด นี่ครับสอบถามหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ดีใจครับ
ตื่นเต้นไหมนี่
ครับตื่นเต้น
โอ้ <laughs> ตื่นเต้นนะครับผมที่หนึ่งนะครับผมก็ ไม่เสียแรงที่เชียร์นะครับผมก็ได้ที่หนึ่งไปนะครับก็ดีใจด้วยนะครับ สำหรับบักกี้เลินนะครับ ชนะ2 ใน 3นะครับนี่เลย ชมหน้านะครับผมคนที่ชนะที่หนึ่งนะครับ ก็ ดีใจด้วยนะครับก็เดี๋ยว น่าจะได้ไปแข่งอยู่ ชลบุรีนะครับได้ไปแข่งระดับประเทศนะครับสำหรับบักกี้เลินนะครับก็ยินดีด้วยเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะผมถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ